สติ๊กเกอร์ลายร้องหรือลุ้น มีแปลกแบบสื่อด้วยความรู้สึกโหลดเลย
อ่ะตอนสุดท้ายแล้วครับลุ้นให้สุดครับสนับสนุนโดยซีพี
เติมชีวิตที่ดีอืม
มา เราลุ้นกันมาลุ้นให้สุดกันเลยดีกว่า
นะครับ
นะครับ กลับกลับมาอยู่กันสามคนแล้วไม้สามตัวของเราก็ยังอยู่นะครับพรสวรรค์พรแสวงพรไม่เกิดอย่างละหนึ่ง
นะครับ
นะครับ ใครหาไมค์พรสวรรค์เจอคุณได้คูณสองไปเลยนะฮะคูณสองรางวัลเจอพรแสวงก็ได้เท่าเดิมพรไม่เกิดเละกลับบ้านไม่เหลืออะไรเลยนะฮะสิทธิ์การเล่นนะครับ จะเริ่มที่คนที่เป็นผู้ที่เข้ารอบโบนัสก่อนนั่นคือโฟกโฟกตอนนี้มีอยู่สองหมื่นหกถ้าหาไมค์คูณสองเจอเพจจะเบิ้ลเป็นห้าหมื่นสอง
เอาไหม
เอาไหม
เล่น
เล่นหรือไม่เล่น
ตัดสินใจเองไม่ได้ครับ
เลือกได้
เอาไงดีครับ เอาไงดีครับ
เอาเอาไงเล่นไหมเล่นไหม
เอาไงดีครับ
โยนโยนลืมเปิดไมค์
เอาเอาไหมเอาอะไรไหม
เล่นดีโอ้มาถึงตรงนี้แล้วฟุก
ไม่เอา
กูเคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งนะ
เอา
เห็นที่กูเล่น
จุดยืน
คุณต้องมีจุดยืน
เดี๋ยวอ่ะฟุกแล้วตอนนั้นฟุก
เอาก็จุดยืนผมอยู่ตรงนี้นี่ไง
เล่นเลย เล่นเลย เล่นเลย
ฟุกมึงดูพวกกูห้าแสนแล้วโดนทั้งคู่อะ
ใช่ใช่
เอาก็กูสี่
ก็เสี่ยงดิ
สองสองหมื่นหกเป็นห้าหมื่นสองนะ
กูสองหมื่น
คุ้ม
อ่าฟุกแต่มึงรอดอ่ะสองในสามอ่ะ
คุณก็คุ้มกูนุ่งพับเดียวอยู่ด้วยกูไม่อาบน้ำเลยถ้าโดนอามาเล่นเลย
เล่นแต่คือพรสวรรค์เนี่ยคูณสองเลยห้าหมื่นสองแต่ถ้าไม่เจอเจอพรแสวงคูณหนึ่งยังไงก็ได้เท่าเดิม คนที่จะตกที่นั่งลำบากคืออันดับสองมันต้องเล่นต่อ มันต้องได้เลือก มันต้องเลือกต่อ มันต้องเล่นต่อหรือโยนเพราะเหลือสองอัน
โชคดีเมฆกูอุ่นใจกับสองพันกูละ
อ่า เดี๋ยวกูให้มึงไปเบิ้ล
เบิ้ลอะไรหรอ
ฟุกเลือกครับหนึ่งสองหรือสาม
สองหรือสามเลยครับ
อะไรดีอะไรดีมีเรียกกองเชียร์ในวิสุดท้ายแล้ว
สองสอง
เชียร์มาเลยถ้ากูโดนกูจะที่ติวทีถูกตัว
ไม่เกี่ยว
เดียคนนั้นนะเขาชื่อเขาเชียร์สองไง
เอาสองเหรอสี่ครับสามครับ
สามไปเรามีเฉลยอยู่แล้ว เฉลยนี่คืออันเป็นคูณสองนะครับ มา ถ้าออกพรสวรรค์ขึ้นมา เปเปอร์ชูดบึ้มบึ้มเลย ห้าหมื่นสองเราจะสรรเสริญกันเลย เอ้า เบอร์สามครับ รวยเลยละ
สาม
หนึ่ง สอง สาม
นะร้องไงนะ
ได้เลย
เพลงอะไรก็ได้เพลงอะไรก็ได้หรือปล่อย
เจ็บใจโว้ยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักวายโอ้พัก
เจ็บใจจริง เจ็บใจจริง เจ็บใจจริงๆด้วย
อ่ะเจ็บใจครับเจ็บใจ คน
โดนรังแก
จะเผา
เดี๋ยวนะ
ตะเป
กูกูว่าแล้วเชียวผ้าเตี่ยวมือเตี่ยวมือเตี่ยวเป็นเดียว
เจ็บใจคนรักกินตะแปกาตะเปาเมืองตะละละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะกูกูนุ่งกูนุ่งตัวเดียวมาเหมือนกูเป็นลางไงไม่รู้
เฉลยเฉลย
แล้วใครนะที่บอกว่าเล่นเลยเล่นเลย
อ่ะเดี๋ยว พวกเราทายพวกเราทาย
อันไหนอันไหน
คิวหนึ่งหรือสอง คิวหนึ่งหรือสอง
ลองเชื่อสองอะที่ที่ที่ชิดมันบอกสองอะ
ถ้าเชียร์ อ่ะดูนะเฉลยเป็น
สองเองเนี่ย
หมายเลขสอง
นะฮะ
โอ้โห
โอ้อ่ะอ่ะเทสให้ดูก็ได้ ฮัลโหลฮัลโหล
ที่จ้าอ่ะลองเชียร์สองนี่เห็นไหม เออ อาโกเทสาม
เพื่อ
เพื่อสามเพื่ออะไร
เทสหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าโกหก
ไอ้ตัวนี้ที่ออกแนวรู้เยอะ
พี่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 มันทำรายการเกือบสิบตอนแล้วมันรู้ทัน
พี่ฮะ
เอา
พี่ฮะ
เอานะมันมันแค่โดนไปสองครั้งครั้งนี้มันรู้แล้ว
พี่พี่มันฝังใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าฝังใจแล้วครั้งแรกมึงร้องทำไม ครั้งแรกมึงร้องทำไม
เอามาปุ๊บโดน
ก็ฝังใจความหน้าตัวเองไง
สรุปเงินหน่อยนะครับอ่ะวันนี้ที่ได้รับกลับบ้านไปแล้วก็เมฆรับกลับไปเจ็ดพันบาทครับ โอ๊ครับกลับไปสองพันบาทครับ
อ่ะทั้งสามคนครับเรามี เป็นบ้านของ ซี พี มอบให้ อ่ามอบให้คนละหนึ่งนะครับ
แต่
แต่สลับฟุก สลับฟุกคนกล้าที่สุด คนกล้าที่สุด มีนี่เลย อี voucher
จาก ซี พี ม
อบให้
เท่าไหร่
ห้าห้าห้าพันบาท
เออห้าพันบาท คุณโอ๊คนะครับ อ่า เรามีผลิตภัณฑ์จากมิซิโร่มาให้นะฮะ
วิซีโร่
มิซิโร่
อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยเขาบอกว่ารสชาติเหมือนเนื้อแต่ไม่ได้ทำจากเนื้อเลย
มันทำจากโปรตีนจากพืชร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้นะครับ
พืชร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมาะสำหรับเป็นทางเลือกสุขภาพสำหรับคนที่แบบวีแกนอะไรวันเนี้ยเนาะ
อ่าอ่านะฮะ
อ่ะ โอเคหมดเวลาแล้วขอบคุณทั้งสามคนที่มาร่วมรายการเราด้วยขอบคุณทั้งคุณโอ๊คคุณแม่คุณโป๊กครับขอบคุณครับ
อ่ะหมดเวลาเพียงเท่านี้
ครับร้อง
เจอ
หมดเวลาแล้วฮะ เจอกันทุกวันเสาร์สี่โมงยี่สิบนะฮะ Fourtytv วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ